เชื่อได้เลยนะคะว่าทุกคนในโลกใบนี้ล้วนแต่มีอดีต แม้กระทั่งคนที่ดูสุดแสน perfect ในสายตาไอชิ อย่างเซนปายที่เธอหลงรัก ใครจะไปคิดล่ะคะ ถ้าเขาเป็นคนที่แบบเหมือนคนทั่วๆไปในชีวิตจริงอะเคยทำอะไรผิดพลาด เคยลองผิดลองถูกกับชีวิต อย่างเช่น เคยมีลูกมาแล้ว อะไรประมาณนั้นค่ะ เพื่อนๆเคยฟังเบื้องลึกของเซนปายในแง่มุมแบบนี้กันบ้างไหมคะ ถ้าไม่เคยเดี๋ยววันนี้ Lovely Roblox YandereStory จะมาเล่าให้ฟังค่ะ บอกเลยว่าเรื่องนี้ทั้งหลอนทั้งน่าสนใจสุดๆเลยล่ะ ซึ่งข้อมูลที่ได้มาก็เชื่อถือได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามาจากเว็บไซต์วิกิของ Yandere Simulator โดยตรงเลย เรื่องมันมีอยู่ว่าถ้าเซนปายมีลูกมาก่อนที่จะมาพบกับไอชิ ลูกคนนั้นจะกลายเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจที่น่ารำคาญมากๆสำหรับไอชิค่ะ เพราะมันแปลว่าเซนปายของเราเคยรักคนอื่นมาก่อนนะสิ ฟังแล้วอาจจะตกใจใช่ไหมคะเพื่อนๆ แต่นี่แหละคือระดับความคลั่งรักของตัวเอกในเกมยันเดเระเลย แค่เห็นลูกของเขามันก็ขึ้นแล้วอะแบบเซนควรจะเป็นของฉันคนเดียวดิ ไม่ใช่แบบเนี้ย มันไม่ถูกต้อง แต่เรื่องไม่จบแค่นั้นนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเซนปายของเราเป็นเพศเดียวกับไอชิ หญิงรักหญิงชายรักชาย feel ประมาณนั้น ไอชิก็ยังสามารถเข้าไปในความสัมพันธ์กับเซนปายได้อยู่ดีค่ะ ก็จะยังคงหาวิธีมีลูกกับเขาให้ได้อยู่ดี ไม่ใช่แค่การรับเด็กมาเลี้ยงแบบปกติด้วยนะ จะต้องหาทางสืบสายเลือดให้ได้จริงๆ เพราะเชื่อว่าลูกที่เกิดจากเซนปายคือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ ที่หนักกว่านั้นก็คือ ถ้าเซนปายไม่สนใจไอชิเลยในเชิงโรแมนติก แน่นอนไอชิจะลักพาตัวเซนปายไปเลยจ้ะ ไม่ใช่แค่กักขังด้วยนะ แต่จะทำลายจิตใจทีละนิดให้เขากลายเป็นสัตว์เลี้ยง ใช่ค่ะ สัตว์เลี้ยงของไอชิ แบบว่าขังไว้ไม่ให้ไปไหน ดูแลจนวันตุยเลยล่ะ ฟังดูแล้วมันก็ดูสุดโต่งใช่ไหมคะเพื่อนๆ แต่นี่แหละคือเสน่ห์ของเกมยันเดเระค่ะ เพราะว่ามันขุดลึกถึงด้านมืดของความรักที่กลายเป็นความหลงจนถึงขั้นอันตราย ตัวเกมเองก็พาเราไปสำรวจว่าความรักแบบไหนที่มันมากเกินไป และสุดท้ายมันจะพาใครไปสู่จุดจบที่น่ากลัวกันแน่ เพื่อนๆว่ายังไงกันบ้างคะ กับความรักของไอชิที่มีต่อเซนปาย ถ้าอยากให้เราเล่าอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเกมยันเดเระหรือว่าเจาะลึกเรื่องตัวละครอื่นๆ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเอาไว้ได้เลยนะคะ และถ้าอยาก support ช่องน้อยๆให้เติบโตขึ้นมายิ่งยิ่งขึ้นไป ฝากกดไลค์กดแชร์ กด sub ให้ด้วยค่ะ คอนเทนต์หน้าเราจะไปเจาะลึกอะไรที่ทุกคนไม่เคยเห็นอีกในโลกของยันเดเระก็ติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ เพราะในโลกของยันเดเระไม่มีใครปลอดภัยแม้แต่ตัวคุณเองค่ะ